ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ เราจะมาเจอกันในรายการใหม่ ชื่อว่า CEO Secret นั่นเอ
เย้
งอะไรคือที่รู้สึกว่ารู้สึกต่ำที่สุด
ไม่รู้ ถ้าถ้าตกต่ำด้านเงินคือสามปีแรก
อืม หมดไปเท่าไหร่
หลายล้านอยู่นะ เป็นการตกลงว่าเนี่ยโอเคนะ
โอ้โห ค่ะวันนี้เราก็อยู่กับอูน Diamond Grains
ค่ะ
อยากจะรู้ไงว่าความประสบความสำเร็จเอ่ยใดๆเอ่ย
เออ
ซื้อของเอออะไรยังไงชีวิตแบบว่าเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยได้ยังไงเริ่มยังไงก็จะมาฟังกันนะคะในวันนี้
จ้ะ อ่ะก็ลองดู
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ไปค่ะ สัมภาษณ์กันค่ะ
วันนี้นะคะที่เจนอ่ะพาอูนมาแบบว่านั่ง chit chat กันก็คืออยากจะรู้ความลับของการเป็น CEO Secret มันคืออะไร
เออ เออมันไม่มี secret หรอก มันไม่มีความลับในการทำธุรกิจ เราแค่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช้สัญชาตญาณ
เราอยากทำเพราะเรารู้ว่าเราอยากทำสิ่งนี้จริงๆ โดยที่ไม่ได้คิดว่าต้องกำไรเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เท่าไหร่คำถามมันจะค่อยๆตามมาเรื่อยๆ
อ่า
เช่น สมมติว่าเราบอกว่าเราอยากทำกราโนล่าจังเลยอะเราก็อบขนมเว้ย
เออ
คือแบบว่าอะอยากทำกราโนล่าทำไง
อืม เออ
มีเตาอบ
อ่ะ
ดิฉันก็ไปซื้อเตาติงเลยอู้ทุกงานเลยตอนนั้นอยู่หอนะคะเราก็เวลาเรียนเสร็จปุ๊บ
สั่ง <laughs> เออเออ
เราก็ไปซูเปอร์เพื่อที่จะซื้อข้าวโอ๊ตแล้วก็มาทำสูตรแล้วก็อบขนม
อืม
โจทย์ของเราตอนนี้ในชีวิตตอนนั้นอะ
เออ
มีแค่ทำยังไงให้กราโนล่าแม่งออกมาดีที่สุดอะข้อดีของการทำของตอนเรียนอยู่อะไม่ได้มีความกดดันจากพื้นที่ข้างนอกที่มานั่งถามเราว่าเราทำงานอะไรอะเออเข้าใจปะแต่ไม่มีใครรู้ว่าเรียนเสร็จ
อ่า อ่ะ
เรากลับไปทำอะไรต่อไง เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของเราที่เราจะทำสูตรเจ๊งไปกี่ครั้งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ความเสี่ยงทางกายต่ำและความเสี่ยงทางใจต่ำ
อ
เออ
ื
ก็ก็ทำไปเรื่อยๆ
ม
จนเป็นอะไรบางอย่าง
ที่มันใหญ่
ที่มันใหญ่ขึ้นใช่ใช่วันแรกเราทำกราโนล่าในห้องหอใช่ไหมเราเอาขนมไปเสนอที่ร้านกาแฟเล็กๆ
เออ เออเออเออ อ่ะ
ไม่รับ เราแค่รู้สึกว่า
อืม
อ๋อ ขนมยังไม่อร่อยก็ไปแก้สูตรเลย
แต่เราไม่หมดกำลังใจ
พอเขาปฏิเสธกลับมานั่งในรถมองหน้ากันแล้วก็แบบเงียบ
เงียบ
จำได้ว่าในหัวคิดแค่ทำยังไงให้เขารับวะ
ก็ต้องแก้ปัญหาก็คือต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆวันนี้เขาปฏิเสธเราไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เขาจะจะปฏิเสธเราอีกคือเราก็แค่ต้องแก้ให้มันดีที่สุดจนไปถึงวันนั้น
เออ ใช่ใช่ใช่ แล้วส่วนใหญ่เวลาเขาปฏิเสธเราเขาจะบอกอะไรมานะ อันเนี้ยไม่ค่อยมีคนกินน้อง เราก็จะมีโอกาสถามเขาไงว่า
เออลูกค้าจะชอบแล้วลูกค้าชอบรสชาติแบบไหนคะ packaging แบบไหนลูกค้าหยิบเยอะกว่าคะแบบกล่องแบบซองแบบอะไรอะไรเยอะกว่าคะ
ก่อนที่เราจะตัดสินใจมาทำ
อืม
Diamond Grains เนี่ยหรือขนมเนี่ย
อืมอืมอืม
ตอนนั้นน่ะเราทำขนมเป็นปะหรือว่ามีการเรียนรู้
ไม่เป็น
เริ่มต้นยังไง
พี่แพ็คเนี่ยเป็นคนที่เคาะมาว่าเขาอยากทำธุรกิจ เราก็พอจะเข้าใจ nature ของตลาดบ้างว่า
อืมอืม
เอ้ยมันมีความต้องการอยู่ แต่ว่าแต่ก่อนเราก็ไม่มีอะไรอะแต่เรามี Google ไง
อ่ะทุกวันนี้จะยังอย่างนั้นอยู่เลย Google อยู่ <laughs> มันไม่ได้ซื้อด้วยเหรอ
เหมือนกันเหมือนกัน ตอนนั้นด้วยความที่โซเชียลมีเดียมันยังไม่บูมมากกูเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มี Instagram เลยอะก็ค้นพบว่าคนไทยจะตามเทรนด์ของเมืองนอก ยุคนั้นนะ ประมาณหนึ่งถึงสอง
อืม
ปี เช่นถ้าอเมริกาเทรนด์นี้มาบวก
อ่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีจะเป็นเมืองไทย
อ่า
ปัจจุบันไม่ได้แล้วนะคะ ปัจจุบันเขาไปพร้อมๆกันแล้ว เพราะว่าแบบว่าทุกอย่างมันแบบ
<laughs> จริง
พร้อมกันอะพอเราเริ่มคาดการณ์ได้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเทรนด์ healthy ของอเมริกามันมาแบบสุดๆ
อืม
มันมีสิ่งเดียวของมนุษย์เนี่ยที่ตัดทิ้งไม่ได้ก็คืออาหาร ก็เลยเลือกทำอาหาร match กับเรื่องสุขภาพ เรารู้สึกว่าคอนเซปต์ที่ไร้แป้งสาลีมันยังไม่ค่อยมีคนทำเราอยากทำธัญพืชอะ
อืมอืม
ตอนนั้นไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าอยากทำอะอยากทำแล้วก็เราก็ยังรู้สึกว่าเป็นตลาดเล็ก
อืมอืมอืม อืม
แต่ถ้าทำได้อะคู่แข่งก็น่าจะน้อยเพราะว่าตลาดมันเล็กพอตลาดมันเล็กอะตัวใหญ่ๆเขาไม่ค่อยอยากมายุ่งกับเราหรอก
อืมอืมอืม อืมอ่ะจุดที่
อืม
เรียกว่าเป็นจุดที่ตกต่ำที่สุด
อืม
ของการทำธุรกิจของอูนมาเนี่ยอะไรคือที่รู้สึกว่ารู้สึกต่ำที่สุด
ช่วงแรกมันยากอยู่แล้วนะคะสามปีแรกเนี่ย ถ้าถ้าเอาตกต่ำด้านเงินนี่สามปีแรกอะ
อืม ตอนนั้นเราหมดไปเท่าไหร่
หลายล้านอยู่นะ แต่แค่ในจุดที่เรามีเงินทุนตรงนั้น เราใช้หมดไปตั้งแต่ปีแรกที่ทำงาน กลายเป็นว่าไอ้ล้านหนึ่งที่ลงไปได้ใช้หลังสุดเลยได้ใช้หลังจากขายดีมากๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออเงินก้อนที่ปั้นมาเป็นธุรกิจช่วงแรกจริงๆได้คือประมาณ
ม
สามหมื่น ที่เป็นถ้วยกราโนล่าแล้วก็ใส่ในกล่องไปรษณีย์ ถ้าเราไม่มีสองล้านนั้นที่หมดไปอะเราก็จะไม่แบบดิ้นอะเข้าใจปะ มันก็เป็นการตื่นเช้ามาทุกวันแล้วก็ถามคุณค่าตัวเองว่าฉันดีพอหรือยังอะ
อืมนานไหมกว่าที่เราจะมาถึงจุดที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีผลตอบแทนที่ที่ดีขึ้น
สามปี ปีแรกยังเพราะยังเรียนอยู่ ปีที่สองเริ่มละ
อ่ะ
ปีที่สามนี่คือหืดเลย
ยังไงไหนเล่าสิ
คือคือ
ไหนเล่าสิ
คือพี่แพ็คเนี่ยเขาจะดูด้านการลงทุนถูกปะ
อือหือ
ส่วนอูนจะดูเรื่อง product development ทุกอย่าง
อือหือ
เพราะฉะนั้นเวลาอูนจะแบบเบิกค่าวัตถุดิบอะไรใดๆอ่ะ อูนก็ต้องไปเบิกกับพี่แพ็คเพื่อที่จะแบบไปซื้อของมาทำอะไรเงี้ย พี่แพ็คเนี่ยเป็นคนไม่ชอบที่จะทำให้เรารู้สึกลำบาก แต่เราจะเริ่มสังเกตว่าพี่แพ็คจะเริ่มไม่ซื้ออะไรแล้วเลยอะแต่คือกินแต่ว่าแบบว่าวิธีการกินก็คือไม่เหมือนเดิมอะแบบว่า
กินคือ เออ
ขนมไม่มีเลยอะน้ำหวานๆไม่มีเลย
น้ำเปล่าพอ
เราก็สังเกตว่าพฤติกรรมเขามันก็เปลี่ยนไป
อ๋อ
เรามารู้อีกทีหนึ่งตอนที่แบบพี่แพ็คทักแล้วก็ขอบอกว่ามันมีทองที่แบบได้มาตอนรับปริญญาขอเอาไปจำนำได้ไหมอะไรเงี้ย เรามัวแต่ enjoy กับการทำงานกับการแก้ปัญหา แต่เราไม่ได้รับรู้โลกแห่งความเป็นจริงเลยว่าโลกใบนี้มันต้องใช้เงินในการทำธุรกิจอะเจน
อืม
เรามา realize เรื่องนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่ passion แล้วสิ่งที่ทำอยู่นี่มึงหยุด passion ของมึงก่อน สติหนึ่ง
สติ เรียกสติกลับมาหนึ่งคุณอูน
เราก็คืนนั้นเป็นคืนที่ร้องไห้หนักที่สุดในชีวิตเลยอะแต่ก็มานั่งมองตัวเองว่าอ๋อจริงๆเราเราอยากหาเงินด้วย
โอ้ย
แต่เราก็ยังอยากจะทำแค่สิ่งที่ตัวเองชอบด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่จริงๆโลกใบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นอะ
อืมอืม
โลกใบนี้คือถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจคุณอยากจะขายของอะคนคนนั้นต้องเต็มใจกับการจ่ายเงินนะ
เพราะงั้นก็คือการทำธุรกิจไม่ใช่ว่าการเอาตัวเองไปเป็นศูนย์กลางของจักรวาลที่ว่าฉันอยากทำนี้งี้ไม่
ก็จะเป็นเหมือนฉันสามปีแรกไง ล้างความเป็นตัวเองออกทุกอย่างก่อน เริ่มตั้งแก่นศูนย์ใหม่ เงินเหลืออยู่สองหมื่นตอนนั้นก็ยังรับจ็อบ
เออ เงินเหลืออยู่ในบัญชีแค่สองหมื่นบาทเพื่อน
เออมาจุบจุบจุบก็เลยมานั่งคิดใหม่ว่าทำไมวะ
ๆเออ
ทำไมก่อนหน้าเนี้ย มันถึงยังไม่ได้วะก็เลยมาเจอคำตอบว่า
เออ
เราไม่เคยไปถามคนที่เขาจ่ายเงินอะว่าเขาอยากได้อะไร
อ่า
เราก็ตั้ง mission กับ vision ของบริษัทวันนั้นเลยจนถึงวันนี้ยังใช้เหมือนเดิมก็คือ เราจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นความสบายกายสบายใจของคนที่ดูแลตัวเองทั่วโลกอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นแบรนด์ทุกแบรนด์ของอูนจะเห็นว่ามันมาแนวเดียวกันหมด
งั้นจุดที่จุดเปลี่ยนนะอยู่ดีอ่ะเราทำลำบากมาแล้วสามปีอย่างเงี้ยแล้วยังไงมัน
อืม
happen ที่มันแบบเอ้ยมันกลับมา happen
มัน happen ก็คือพอเริ่มมานั่งคิดใช่ปะว่าเราลูกค้าอยากได้อะไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่ปัญหาก็คือเราอ่ะไม่รู้วิถีชีวิตของลูกค้าเลย เราไม่รู้ว่าแบบว่าลูกค้าอยากจะกินแบบไหน
อืม
เราไม่รู้ว่าลูกค้าแบบ packaging ประมาณไหนอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ตอนแรกยังทำเป็นซองอยู่เลยอะสมมติเราบอกว่าเราอยากให้เขากินเป็นมื้อเช้า แต่มึงใส่ซองตั้งๆ
อ๋อ
ต้องล้างจานว่ะ เราแบบพอต้องล้างจานปุ๊บแบบบางทีการออกไปซื้อหมูปิ้งก็อาจจะดีกว่าอะไรเงี้ยนึกออกปะเอ๊หรือว่าเราจะทำอะไรบางอย่างที่มันครบไปเลยทั้ง packaging การจัดส่ง
อืม
การสั่งซื้ออะไรเงี้ยเออในเมื่อห้างไม่รับโทรศัพท์เราอะ
อืม
<laughs> เราก็ลองแบบขายออนไลน์ไหม
โถโถโถ
ทีนี้พอขายออนไลน์ปุ๊บก็ขายได้หนึ่งกล่องดีใจมาก แล้วก็ ไอ จี เพิ่งเริ่มมาเลยเว้ยไอ จี คือแบบเพิ่งเริ่มมี
อืม อ่ะใช่ใช่ใช่
เราก็ลงรูปใน ไอ จี พอลงปุ๊บก็มีคนทักมาสั่งหนึ่งกล่อง เพราะว่าเราก็แบบมีการไป follow คนที่เขาชอบเรื่อง healthy healthy ไว้
อ่ะ
ดีใจเหมือนจิตจะระเบิดออกมาอะไรเงี้ย
โอ้ยสามปีอ่ะนี่คือกล่องแรกในสามป
เออ แต่ว่าตอนนั้นที่เขาทักมายังไม่มีของขายเลยนะ
ี
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคน แล้วมันดีใจมันบอกว่าลูกค้าคนแรกในชีวิตอะก็เลยคิดในใจว่ากล่องไปรษณีย์ฉันก็นั่งมองกล่องไปรษณีย์ใช่ปะแล้วก็คิดว่าโง่ๆกับลูกค้าไม่ได้
เออ อ่า
ก็แบบพี่คะเดี๋ยวหนูเริ่มขายวันนี้จองไว้ก่อนได้นะคะอะไรเงี้ยดีไซน์กล่องไปรษณีย์ฉันเป็นเจ้าแรกๆแน่นอน
อื
ที่ทำกล่องไปรษณีย์เป็นลายของขวัญ
ม อ
เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าการมีลูกค้าคนนึงมันคือแบบว่าของขวัญจากพระเจ้าอะ
ื ม โอ้ย
รู้สึกว่าแบบว่าคือเราจะทำยังไงให้เขาเปิดกล่องมาแล้วทุกๆมิติที่เขาได้สัมผัสสินค้าแม่งเป็นความสุขหมดเลยอะกล่องไปรษณีย์ไม่พอต้องมีกระดาษไขด้วยต้องมีสติกเกอร์ด้วยแล้วก็แปะให้ลูกค้าอุ้ย
อ่ะ สวย โอ้ยน่ารัก
มีความสุขมาก
ลูกค้าคนแรกหนึ่ง
เราก็ทำให้เห็นว่าทุกๆความพยายามมันมีคนมองเห็นนะเว้ย
อืม
เขาถ่ายรูปลงไง
อ๋อ
ก็เริ่มมีลูกค้าคนที่สองค่ะ
ขอบคุณลูกค้าคนที่หนึ่งนะวันนั้น
คนหลายคนถามว่าทำไมรักลูกค้ามาก ทุกครั้งที่พูดถึงลูกค้าจะ emotional เก่งมาก
อืมอืม
สามปีก่อนที่จะมาเป็นธุรกิจอะมันเป็นทั้งความกดดัน ทั้งความไม่ชอบตัวเอง ทั้งความสงสัยในตัวเอง
อืม
เอาจริงๆก็คือเกลียดตัวเองที่แบบทำไมยังทำอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่สำเร็จสักทีอะไรเงี้ยแต่ไอออเดอร์กล่องแรกกล่องนั้นอะมันเหมือนเป็นการแบบว่า
อ๋ออืม
เป็นการตกลงว่าเนี่ยโอเคนะเออคือแบบซื้อนะ
เก่งเออเออ
ซื้อ ซื้อแล้วแบบว่า
โอ้โห
เราเราทำได้อะมันไม่ใช่เพราะเราเก่งไงแต่เพราะแบบว่าลูกค้าแบบโอเคกับมันอะไรเงี้ย
โอ้ย
ไม่ได้รักลูกค้าเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าให้เงินแต่ว่าแต่ว่าลูกค้าให้ให้โอกาสเราอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เราเราเวลาไปบรรยายอะไรเงี้ยก็ไปร้องไห้ใส่คนฟังงงปะ
ในความสำเร็จมาแล้วเราผ่านถูกสุขเอ้ยถูกสุข <laughs> ทุกสุข
เออ ทุกทุก ทุกสุข
เราผ่านทุกสุขมาเยอะมากๆอะไรที่เรารู้สึกว่าเราซื้อมาแล้วแพงที่สุดและอะไรที่ซื้อมาแล้วมัน
เออได้
fulfill เรามากที่สุด
อืมอูนว่าบ้านนี้มั้งแบบถ้าแบบซื้อด้วยเงินนะนะหมายถึงว่าซื้อด้วยแบบใช้เงินจำนวนมากในการซื้อก็คือคงจะเป็นบ้านหลังนี้อะ
อืม อ่า อืม บ้านคืออลังการมากเดินเข้ามาแล้วยืนอึ้งอย่างเงี้ย
<laughs> เจนก็คือยืนนิ่งๆแล้วก็มองแบบรอบๆว่า
<laughs> จะเริ่มตรงไหนดีวะ
สวนสนุกเหรอหรืออะไรใจอ่ะไม่เคยเหมือนคนอื่นที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะเจน
อืมอืม
แต่เราอะอยากได้พื้นที่ทำงานที่ชอบเราอยากรายล้อมด้วยบรรยากาศที่เราแบบเอาตาไปทิ้งตรงไหนอ่ะ
อืม
ก็ยิ้มอ่ะ
หมดไปเท่าไหร่กับการบ้านหลังเนี่ย
ตอนแรกอะไม่รู้เลยจนกระทั่งทำ YouTube ของตัวเองใช่ปะ
เออ
แล้วก็หันไปถามพี่แพ็ค
ว่าเท่าไหร่
ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบรวม interior ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบคุ้มดีหมายถึงเราใช้งานมันคุ้มมาก
นี่มันอยู่ใจกลางเมืองมาก
อืมแต่คือพอมันอยู่กลางเมืองแล้วเราต้องเรียกประชุมเด็กอะ
ๆอืม
มันมาเจอกันตรงกลางแล้วมันสะดวกดีค่ะ
ก็แปลว่าเราเลือก location เลือกงานเลือกบ้านเลือกอะไรอย่างเงี้ยคือให้มัน fulfill งานเราด้วย
ให้มัน fulfill ชีวิตเราโดยรวม
แล้วมีของไหมถ้าไม่ใช่บ้าน
คือฉันสะสมดิสนีย์ทุกสิ่งได้ไปบอกหน่อยว่าแบบว่ามีโปรเจกต์ดิสนีย์อะค่ะปีหน้า
ไปดูได้ไหมไปดู โอ้ยเฮ้ยอยู่ดีแบบว่ามี spoiler alert
เพราะว่าตะกี้ดิสนีย์โทรมา
โอ้ spoiler alert โอ้ยก็เตรียมตัวสั่งเลยนะคะเดี๋ยวเขาจะมีออกมาเป็นคอลเลคชันพิเศษ
เออ อืม เออ
X Disney
ทูนชอบดิสนีย์กับแฮร์รี่มาก
มากอ่ะงั้นในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยรู้ไหมว่าเรามีกี่ชิ้น
หลายร้อยอยู่อะ
และอันนี้เราเราสิ้นสุดคอลเลคชันเรายัง
ยังนะคะ
ยัง <laughs> อ่ะแล้วตัวโปรดที่สุดในนี้ของเราคืออะไร
ชอบน้องคนนี้
อุ้ยตัวใหม่เชื่อว่าชอบตัวนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีสองตัวจ้า
สองสีไง
เออไม่เหมือนกัน
อันนี้ชุดฟ้าอันนี้ชุดขาวไง
เออแตกต่างกัน
เราอ่ะเป็นคนที่ทำใจซื้ออะไรไม่ได้ถ้ามันเอาไปต่อยอดไม่ได้ที่เริ่มสะสมแล้วเป็นจริงเป็นจังการสะสมมาเพราะมองว่าวันหนึ่งสมมติตายไปใช่ไหม
อืม อืม
ของพวกนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลยก็เลยรู้สึกว่าเออของสะสมพวกนี้เราเราว่ามันมีเรื่องเรื่องราวที่อยู่ข้างหลังจะยกตัวอย่างแนวคิดข้างหลังของสะสมให้ฟังอย่างหนึ่ง
อ่ะมีแนวคิดด้วยเหรอเฮ้ยเออไม่ธรรมดา
ทุกชิ้นที่ซื้อมามันจะมี
ไม่ธรรมดาคือคิดหมด
จัสมินในชุดสีแดงอย่างเงี้ย
อืม
จัสมินจูบจาฟาที่เป็นตัวร้ายเพื่อช่วยอลาดินในยุคของเจ้าหญิงดิสนีย์ยุคนั้นการทำแบบนี้มัน
อืมอืม
controversial เข้าใจปะไม่ใช่ผู้หญิงทุกคน
อ๋อ แต่ว่าเขา
แต่นางทำ
ทำเพื่อหลอกล่ เพื่อให้แบบว่า save อลดิน
เพื่อ save อลาดิน ฉันว่าเท่อย่างนี้ฉันว่าเท่อย่างนี้จูบได้อนุญาต
อืม อืม ปิดท้ายนะคะ อยากให้ฝากนิดนึง อยากรู้ว่า
เออ
ความภูมิใจของอูนที่สุดคืออะไร
พอโตมาเรื่อยๆ แต่ก่อนเราจะรู้สึกอุ้ยแล้วเราให้คนอื่นเยอะๆอะเราจะได้แบบสิ่งดีๆกลับมา
อืมอืมอืม
เราจะรู้สึกดีกับตัวเองใช่ปะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าการใจดีกับตัวเองอะ
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จเหมือนกันอะ no matter what ต่อให้จะห่วยแตกบ้างในบางวัน
ใช่
ก็ต้องภูมิใจในตัวเองให้เป็นอะเพราะว่านั่นคือมนุษย์ทุกคนแค่เกิดมาแล้วมีลมหายใจอะมันไม่ใช่ทุกคนที่กล้าลองทำทุกอย่างอะแล้วบางทีมันลองแล้วมันพลาดอะไรเงี้ย
อื ม จงภูมิใจในตัวเอง
ในทุกๆวันในทุกๆ step of the way ค่ะ journey สำคัญกว่าความสำเร็จเยอะจริงๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอูนจริงนะ ที่วันนี้มาร่วมช่องเจนในวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเจนก็อย่าลืมกดนะ แล้วก็ใครยังไม่เคยไป subscribe ช่องอูนนะคะ ก็ไปดู
Diamond Grains นะคะ
ช่อง Diamond Grains ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้แถวๆนี้เลยนะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูติดตามจนจบนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่คือนี่คือตัวตนที่แท้จริงมากค่ะ
คลังสมบัติของคุณแพ็คอุ้ยคือตรงนี้ข้างบนคือเยอะใช่ปะแต่ตรงนี้คือไม่มีทางเดิน คุณไม่มีทางเดิน นี่ก็คือคลังสมบัติพี่แพ็คนะคะ
นี่เลยค่ะความสำเร็จที่ถูกตีออกมาเป็นอะไรไดโนเสาร์ น่ารักจะตาย
เราก็ไปว่าเขาไม่ได
ไม่ได้
้